คนก็สงสัยเพราะว่าลุงพลเนี่ยก็เปิดประเด็นขึ้นมานิดหนึ่งเหมือนกันว่าสะพายหลังเนี่ยเตรียมเอาไว้ใครเป็นคนเตรียม
ใช่ แม่เตรียมตั้งแต่วันที่12ทำไมต้องเตรียม ด้วยความที่แม่คิดว่าลูกค้างคืนในป่าแล้วฝนมันตก เอาเป็นว่าถ้าฝนไม่ตก แค่ค้างคืนในป่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กันมาตลอดค่ะก่อนเราจะมาฟังเสียงคลิปที่เป็นพิรุธ อย่างใหญ่ๆของสาวิตรีนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยนะคะ แล้วเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดลูกหลานเราตัวเล็กๆน่ารักอายุ3 ขวบเนี้ยพอรู้ว่าลูกหายไปน่ะ สิ่งแรกที่เราทำคือแจ้งทางการใช่ไหมคะพอแจ้งทางการเนี้ยเจอใครเราก็ต้องถามใช่ไหมคะเพราะเราไม่รู้จริงๆว่า ลูกเราหายไปไหนเราไม่รู้จริงๆว่าใครเอาลูกเราไปจนกระทั่ง มีเด็กมาบอกคือลูกสาวบอกว่าเห็นคนมาอุ้มไปเราถึงรู้แล้วล่ะอ๋อมีคนมาอุ้มไป ที่เป็นพยานแล้วก็สื่อทุกช่องรับรู้ว่าคนที่มาอุ้มไปเป็นผู้ชายสูงๆใส่เสื้อสีส้มใช่ไหมคะท่านผู้ชมแต่ว่าณเวลาที่ลูกหายเนี่ยนะคะ เอาจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชมด้วยความเคารพ เราจะไม่รู้หรอกลูกเราไปอยู่ส่วนไหนของโลกถ้าเกิดกรณีเด็กหายนะเราคิดก่อนเลยค่ะว่าอาจจะมีการจับตัวหนึ่งไปเรียกค่าไถ่หรือส่งขายต่างประเทศเป็นแรงงานเด็กหรือขายไปตามประเทศที่เขาต้องการเด็ก เป็นลูกบุญธรรมประมาณนี้ค่ะ การค้าขายมนุษย์จะมีลักษณะแบบนี้แต่ท่านผู้ชมคะทำไมสาวิตรี ถึงรู้ว่าลูกอยู่ในป่าในวันที่12งั้นแสดงว่าสาวิตรีรู้ใช่ไหมคะ ว่า ทำไมลูกถึงไปอยู่ในป่า สาวิตรีถึงได้เตรียมกระเป๋าพร้อมเสื้อผ้าและของชอบของน้องชมพู่โดยหวังว่าตอนนั้น น้องยังมีชีวิตอยู่ใช่ค่ะเรารู้ว่าตอนเธอจัดกระเป๋าเนี่ยเราเชื่อจริงๆนะคะว่าเธอเชื่อว่าน้องยังไม่เสียชีวิตณวันที่12นะคะ เธอถึงจัดกระเป๋าเตรียมเอาไว้นะคะ เธอยังไม่รู้จริงๆแล้วเธอก็ยังบอกว่าเราไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น สาวิตรีช่วยบอกสังคมนะคะในวันที่12เอาง่ายๆเลย สาวิตรีรู้อะไรคะถึงรู้ว่าลูกอยู่ในป่าค่ะเพราะว่าเธอบอกเสมอว่าเวลาคนถามว่าน้องขึ้นเองไม่ได้นะคะและอีกข้อหนึ่งน้องกลัวป่ายางน้องกลัวแค่ออกจากบ้านแค่200 เมตรน้องก็ไม่เดินต่อแล้วเพราะน้องกลัวป่า ใช่ไหมคะลูกคุณต้องรู้ว่าเด็กกลัวอะไรเด็กชอบอะไรนะคะ คุณถึงได้เตรียมกระเป๋าเตรียมของชอบของน้องไปให้ คุณช่วยบอกทีค่ะ คุณรู้อะไร คุณถึงรู้ว่าตอนนั้นน้องน่าจะอยู่ในป่าน่าจะหนาว หรือถ้าฝนตกยิ่งแย่ใหญ่ประมาณนั้นค่ะ ช่วยตอบนะคะ แต่ก่อนที่คุณจะตอบคุณช่วยฟังคลิปเสียงตัวเองด้วยนะคะ เชิญรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชม
เอ๊ะสะพายหลังเนี่ยเตรียมเอาไว้ใครเป็นคนเตรียม
ใช่ แม่เตรียมตั้งแต่วันที่12ทำไมต้องเตรียม ด้วยความที่แม่คิดว่าลูกค้างคืนในป่าแล้วฝนมันตก เอาเป็นว่าถ้าฝนไม่ตก แค่ค้างคืนในป่าลูกไประหกระเหินทั้งวันน่ะแม่ก็คิดว่าน่าจะให้นมให้น้ำน้องแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ถ้าเดินเราเดินตามไปเจอนะ
ทั้งวันทั้งคืนน่ะลูกเราเล็กๆสัญชาตญาณความเป็นแม่ควรจะให้ลูกได้กินอะไรได้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เช็ดตัว
เราต้องเตรียมไว้ตลอด
ครับ
มันต้องถือไปตลอดครับ
แม่ก็ไม่ได้รู้ว่าลูกแม่จะเสียชีวิต คือที่เตรียมของกินน่ะไม่ได้คิดเลยว่าลูกตาย
เรา ครับเราก็ไม่ได้รู้ว่าจะเจอน้องตรงไหนเจอในสภาพไหนเราก็ถือไปทุกวัน
ถือไปทุกวันจนลิ้นจี่เน่าคิดดูสิ
ลิ้นจี่เน่าเลย
ครับ
ถ้าดูตามข่าวที่แม่เขาเคยสัมภาษณ์นะก็เคยสัมภาษณ์ผ่านสื่อแล้วก็บอกว่า ในกระเป๋าที่เขาเตรียมนะมันมีลิ้นจี่ด้วยซึ่งลุงขึ้นเอาขึ้นไปวันนั้นนะที่ไปไว้ที่โขดหินนะลุงไม่เห็นลูกลิ้นจี่ครับลุงพูดไปแล้วว่าลุงก็สงสัยในตัวเขาอยู่ว่าเขาเตรียมตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเขาถึงรู้ว่าลิ้นจี่มันเน่า ก็หลังจากที่หยิบให้เจ้าหน้าที่เขาแล้ว ลุงก็ได้วางไว้บนภูเขาไม่ได้ลงมา วันนี้ ไม่รู้นะว่าการเตรียมเนี่ยเราเตรียมไปเพื่ออะไรไง
หรือยังคะท่านผู้ชมได้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าสาวิตรี รวมทั้งสามีก็ยืนยันว่า น้องอยู่ในป่าเดินทั้งวันรู้ได้อย่างไรคะเราอยากรู้คุณรู้ได้ยังไงว่าน้องเดินทั้งวันในป่าประมาณนี้เราไม่คิดเลยเหรอคะว่าเด็กถูกอุ้มไปเนี่ยอาจจะเข้าเมืองไปแล้วก็ได้ทำไมจุดนี้ไม่คิดเลยแต่ว่าเตรียมของเพื่อจะไปรับน้องในป่าน้องอาจจะหนาวน้องอาจจะหิวหัวอกคนเป็นแม่ต้องไม่อยากให้ลูกหิวใช่ค่ะแค่คุณช่วยตอบแค่นั้นเองว่าคุณรู้ได้อย่างไรว่าน้องอยู่ในป่าเท่านั้นนะคะช่วยตอบหน่อยนะคะแล้วอย่าเที่ยวไปสงสัยคนนู้นคนนี้นะคะเพราะว่าสังคมก็ยังสงสัยคุณอยู่เราก็สงสัยค่ะถ้าคุณช่วยชี้แจงได้ว่าคุณรู้ว่าน้องอยู่ในป่าเพราะอะไร นะคะคืนวันที่11คุณออกไปค่ำๆ ตอนไหนออกไปทำอะไรไปรับใครหรือเปล่าใครโทรมาหาคุณหรือเปล่านะคะคุณช่วยตอบหน่อยตรงนี้คุณยังไม่ตอบเลยว่าใครโทรมาหาคุณเนื่อเพราะอะไรรู้ไหมคะทำไมถึงรู้ว่าคนโทรมาหาคุณเพราะมีคนช่วยรับโทรศัพท์คุณไม่ได้เอาไปแต่คนรับโทรศัพท์เขาเรียกหาคุณ คนโทรมาบอกว่าถามหาคุณถามหา นุชอยู่หรือเปล่าพอไม่ใช่นุชเขาก็วางหูตรงนี้ต่างหากว่าคุณรู้อะไรคุณช่วยบอกสังคมให้กระจ่างทีค่ะแล้วเราจะได้ดูตอนจบนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ